เทียนเป่าแล้วดับปะ เป่าแบบดับไม่ดับ
ดับ
ก็ไม่ดับ
แน่ใจนะ ลมหายหมดลมเลยนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะดับ
ขอหมดลม
ขอเปลี่ยนคำพูดได้ปะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะดับ เดี๋ยวก็รู้
มันไม่ดับนี่หว่า
อย่าไปแย่งซีนมันคน
เขาบอกว่าเทียนเป่าไม่ดับนี่
มันไม่ดับนี่หว่า
เย็นเย็น
เออ
หนูก็ปากแค่สี่นะมีการมาเพิ่มอีกอ่ะ
อ้าวไม่ติดวะ
สู้นะ เอาเลย
อันเนี้ยทำไง
บอกพี่เอาเตรียมออกซิเจนไว้ด้วย
ร้องมาเลย เอายังอ่ะ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ยัง
Happy birthday to you.
เดี๋ยวแชมป์เพิ่งมาร้องใหม่ได้ไหม
โอ้
พี่มือก็ไม่ดับพี่ช่วย
ใครทำวะ ใครทำวะพี่จูน
ห้ามแล้วก็ไม่ฟังกันอ่ะ
เหรอสี่แพ็คเลยสี่แพ็คสี่แพ็คไปเลย แผงเหลืองสี่แพ็คเป่าไม่ดับสี่แพ็คไปเลย
มันต้องมีเค้กเปิดหน้าปะวะ มันต้องเปิดหน้ากันปะ
เฮ้ย
มึงนี่มันจะด่ามึงไงดีวะ
เบลมันต้องมี
กูได้ละ
เบล
เดี๋ยวโดนมือพี่ปาร์ค
ทำมีมแหละกูไม่ได้ว่าไม่ได้เป่าเค้กหรอก
ระวังนะคะ
เออเจ้าภาพ
เอาละอ๋อ เอาเล่าตามเหรอ
เฮ้ย
ขอโทษ
ใครซื้อวะซื้อใครซื้อ
ก็ห้าม
ของขวัญวันเกิด เอ้ย
ไม่มี
พากันลำบากทุกคนเลยนะ
มีดอะ
โอเค ไป
เกิดมาทำไมก่อน
โอ้ยโอ้ย
ใครเขียนเนี่ยของใครเนี่ย
ถ่ายรวมมาถ่ายรูปรวมไหม
ถ่ายรูปหน่อย